อะไรนะ
ใส่นี้เหรอใส่เอาเหรอ อันนู้นอันเล็ก
อ๋อ มา ลาบ
หวยไม่ถูกก็กินลาบ
อืม ถูกดิ
ถูกเหรอ ถูกกี่บาท
ถูกแดะ
นี่ข้าวคั่ว ใส่ไปเยอะๆ มีเนื้อสับไว้แล้ว พริกป่น ถึงคึกเลย เกลือ เกลืออีสาน ปลา หอมซอยกระเทียมซอย แล้วก็ นี่ คลุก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  ปกติกินแต่น้ำพริกวันนี้ลูกมา มันก็เลยได้กินลาบ ปกตินะน้ำพริกกับ อะไรนะผักเลี้ยง ทุกวัน กินจนสั่งข้าวแสงให้แล้ว
อย่าบ่น ทำเพื่อลูกไม่ใช่เหรอ
ชิม
อันนี้ก็ทำให้ลูกกิน
ใส่นี่เลย
อ่า
นัว
ชิมแกงอ่อมเนี่ย
รสเด็ด แกงอ่อม อันนี้อ่อมเนื้อ เมนูเนื้อ ที่บ้านกินเนื้อหมดยกเว้นอ้ำ อันนี้ใส่ทำไมนะ ปรุงยัง
ใส่ไปแล้ว เหลืออะไรอีก
เกลือ ผักนี้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ผักนี้ แล้วก็ตามด้วยหอมกระเทียมจบข่าวกินได้ เห็นไหม30 กลีบ เนื้อประมาณ5 ชิ้น ที่เหลือผัก ยุคนี้ต้องประหยัด ไป
อ่ะใส่ผักนี้ได้ยัง
มาชิม ยังให้ผักสุกก่อน
สุกแล้วอ้วนเนี่ย สุกแล้ว
ยัง